โอเคนะครับลูกสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราจะมีตัวแทนเพื่อนนะตอนนี้ถือที่เห็นอยู่คืออะไรลูก
เป็นไพ่
เป็นไพ่ด้านไหนบ้าง
มีคิงกับแจ็ค
มีคิงกับแจ็คแต่เป็นโพธิ์ดำใช่ไหมครับโพธิ์ดำทั้งคู่เลยนะครับครูมีคำถามถามว่าโอกาสที่เราจะสุ่มหยิบไพ่สองใบพร้อมกันแล้วจะได้สองใบนี้
ใช่
มีโอกาสเท่าไหร่ โอกาสที่จะหยิบได้ โอกาสที่จะหยิบได้ นี่หยิบได้สองใบนี้เลยหยิบมาสองใบพร้อมกัน เพื่อนเพื่อนกรีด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 หนูสุ่มหยิบขึ้นมาสองใบแล้วได้สองใบนี้เลยโอกาสเท่าไหร่ อันนี้การจะหาโอกาสได้เราต้องรู้อะไรบ้าง จากบนจอเราต้องรู้อะไรบ้างลูก เราต้องรู้ อะไร
ผลลัพธ์ทั้งหมด
ผลลัพธ์ทั้งหมดก่อนถูกไหมในการหยิบไพ่สองใบนะฮะแล้วก็อะไรอีก รู้อะไรรู้จำนวนที่จะเกิดสองใบนี้ใช่ไหมลูก
ใช่
มาช่วยกันหาครับนักเรียนชายหา ทั้งหมด นักเรียนชายหาทั้งหมดเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้ นะครับจากการหยิบไพ่สองใบจาก52ใบใช้สูตรอะไรครับ หยิบสองใบออกมาเลือกหยิบออกมา
C N
CNR ลูกผู้ชายใช้ CNR นักเรียนหญิงหาซิว่ากรณีที่จะได้สองใบนี้มีกี่วิธี โอเคให้เวลาคิด3นาที นะครับให้เวลาคิด3นาที โอเคสองคนนี้เดี๋ยวเข้าไปช่วยเพื่อนคิดขอบคุณมากนะครับผมเป็นเพื่อนหน่อยนะฮะเป็นตัวแทนนะฮะ เราช่วยกันคิดนะฮะเดี๋ยวเราจะเอามาผลมาดูกันว่านักเรียนชายหาผลทั้งหมดนะฮะส่วนนักเรียนหญิงหาผลเฉพาะ วิธีที่จะเกิดวิธีนี้ขึ้นมา โอเคมาดูกันนะฮะว่าผลเป็นยังไงบ้าง โอเค